อย่างที่บอกไปนะคะช่วงนี้ก็ต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องโดยจะพาไปดูกันที่ต่างจังหวัดค่ะโดยที่ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายสูงขึ้นอย่างฉับพลันขณะนี้อยู่ที่เก้าเมตรคาดว่าวันพรุ่งนี้จะสูงขึ้นอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แจ้งเตือนโป๊ะแพเรือนร้านอาหารนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังแล้วก็เรือที่สัญจรในน้ำแม่น้ำโขงก็ให้เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นส่วนน้ำที่ไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ไหลมาจากลำน้ำล่องช้างเอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองแล้วค่ะ นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและคณะสำรวจพื้นที่ตำบลทุ่งหลวงตำบลบุญเกิดตำบลดอนศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์และเทศบาลเมืองดอกคำใต้ที่ถูกน้ำจากลำน้ำร่องช้างเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมคลองบางแห่งระดับน้ำสูงตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถแล่นผ่านได้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็กล่าวว่าได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมเข้าช่วยเหลือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาก็คลี่คลายลงแต่ก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้น้ำจากลำน้ำแม่ต๋ำช่วงบ้านป่าลานคำและบ้านแม่ต๋ำภูมินเอ่อล้นจากคลองแม่ต๋ำรถที่สัญจรไปมาในบริเวณถนนแม่ต๋ำสายในต้องสัญจรด้วยความยากลำบากแต่ว่าส่งผลดีต่อกวานพะเยาค่ะทำให้ระดับน้ำในกวานพะเยานั้นเพิ่มสูงขึ้นโดยมีปริมาณน้ำในขณะนี้กว่า สามสิบหกจุดห้าห้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดศรีสะเกษภายหลังจากที่ประตูระบายน้ำของกรมชลประทานที่สร้างเสร็จเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ทำงานไม่ได้เพราะไม่ได้ระบายน้ำตามที่โครงการคาดหวังไว้ส่งผลให้น้ำท่วมขังสูงขึ้นตามขอบฝั่งลำห้วยสำราญท่วมบ้านเรือนไร่นาที่อยู่ข้างลำห้วยล่าสุดน้ำได้ท่วมบ้านเรือนของประชาชนในเขตชุมชนหนองหัวหมูกว่าสิบหลังคาเรือนแล้วชาวบ้านต้องหอบข้าวของอพยพขึ้นมาอาศัยเต็นท์ที่ทางเทศบาลเมืองศรีสะเกษนำมากางไว้คอยช่วยเหลือบริเวณข้างถนนค่ะ สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายเพิ่มขึ้นอีกอย่างรวดเร็วอีกรอบนะคะล่าสุดอยู่ที่ เก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งเพียง สองเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตรและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วคาดว่าวันพรุ่งนี้อาจจะสูงขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งเมตรเนื่องจากระดับน้ำโขงที่สถานีเชียงคานจังหวัดเลยวันนี้มีระดับสูงขึ้นถึง หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรซึ่งจะไหลมาถึงจังหวัดหนองคายภายใน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมแจ้งด่วนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนริมฝั่งโขงให้เตรียมการป้องกันอันตรายและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ